ฮังผึ้งเก่านะครับเนาะนี่ เอาไม่ปลาครับโยนในปลากินเลย นี่ครับ <laughs> คือขายไปได้เขาก็ต้อง เอาไม่ปลาหรือให้ไก่จังซี่นะครับเนาะ เพราะว่าสองคืนแล้วเขาก็บ่อยากเอาเปรียบลูกค้านะครับ เขาอยากกินของสดของใหม่จังซี่นะครับ คือสองคืนแล้วก็ต้อง ตัดหังออกครับ แล้วปลาก็ไม่กินเองครับเนี่ย ถ้าเขาเป็นหังใดแก่ๆจังซี่หังแก่ๆมีแต่หัวน้ำสิเขาก็ตัดแต่หัวน้ำมานะครับ เขาก็บ่ได้เอาหังมาถ้าหังขายบ่ได้เลยเขาก็บ่เอามานะครับ อันนี้หังมันก็งามอยู่ครับเฮาเอามาก็ใหม่ๆก็งามอยู่แต่ว่า มันขายบ่ได้เนาะครับเนาะจักสิว่าจั่งใด เขาก็เปลี่ยนใหม่ซุมื้อหาซุมื้อเนาะ หาซุมื้ออยู่กับหังมิม ได้ได้ทุกมื้อแหละครับมิมถ้าหาเพราะว่าแถวนี้มิมหลายครับ เขาก็อยากเอาไม้ของไม้ขึ้นขายทุกมื้อนะครับ ของสองคืนนี่คือ ตัดแต่หัวน้ำไปขายครับห้างกะ เอาให้ไก่ แก่ไก่คนเอาไปไก่จังซี่ครับ นี่เฮามาให้ปลากิน ซานี่มีปลา ครับหลังจากที่เฮาโยนมิมลงไปแล้วครับปลากำลังกินเลยครับ เห็นบ่ครับทุกคน ปลากำลังกินมิมเฮาเลยครับ นี่เห็นบ่เนี่ยครับ มีตัวใหญ่ครับ เฮาก็บ่ได้เอาทิ้งเสียเปล่านะครับเนาะเฮามาให้ปลากินครับ หังที่ขายบ่ได้นะครับเนาะ จังได้ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ เด้อแต่ละมื้อจะได้หยังเนี่ยนะครับ ออกหาทุกมื้อแหละครับ แต่หาได้บ่โดนครับ เฮาก็มีงานประจำเฮ็ดเนาะครับ มื้อละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงจังซี่ครับบ่เกินนี้ครับ นี่ครับปลากำลังกินมิมเฮาเลยหังมิมเฮาเนาะ เอาครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามรับชมครับ